หน้าพี่โคตรเหี้ย
อยู่กับพี่วุฒินะ
<laughs> หน้าฉันโคตรเหี้ยฉันตอบฉันเองก็ได้วะ ฉัน หน้าฉันไม่ไหวเหมือนแกดิ
สวัสดีครับ
ฉันให้ฉันเหรอ
พี่ฝั่งนี้มืด
ฮะ อืม หน้าหน้าหน้าพี่เป็นหน้าผีก็ได้
ไม่ในไลฟ์ของผมมันจะมืด
เอาเหรอ
ปิดพี่แสบตาด้วย
ผีอะ
สวัสดีครับ ไอ้เสื้อเขียวนี่ใครวะคุณคุณ
ไหน
น้องไง
เอ้า อันยอง
ทำมาแซว คนเข้าไวมากเลย
กี่คนละ
พันหกแล้วครับ
โอ้
จะจะสองพันละ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปรอคนอีกนิดนึงนะ
ในในนี้ก็เข้าเยอะเหมือนกัน
เอาพี่
ก็ไลฟ์ซ้อนไลฟ์เหมือนเดิมอ่ะ
วันนี้พี่วุฒิมาเที่ยวที่ห้องครับผม
<laughs> วันนี้กินข้าวกับอะไรอีวะ
พี่วุฒิเอาข้าวมาให้ เยอะเลย
ของกิน
สวัสดีนะครับ สองพันคนละ รอบนี้มาทันน้องมาแซวสวัสดีครับน่ารักขอบคุณครับ อ่ารอตั้งนาน สวัสดีนะครับ Hello inter fan เยอะมากเลย
อืม
ภาษาจีน
ชวนชวนน้องมามาจอยไลฟ์สิ
น้องทำอะไรอยู่ หายไปไหนแล้วน้องลุงเรียกลุงเรียกลุงอีกแล้ว อาบน้ำแล้วเหรออาบน้ำแล้วเพิ่งเป่าผมไปเนี่ย หัวอยู่ฟูๆนิดนึง แต่ยังไม่แห้งดีฮะ อ่านเมนู มามากำลังกินข้าวเลยค่ะกินข้าวอร่อยไหมครับพี่มุ ทักทายน้องด้วยนะอยู่นี่อยู่นี่ Love from Vietnam มุมา
จอนี้สว่าง ไหม
Miss you นะครับ
จอนี้สว่างไหมไอจีสว่างเอ้ย
จอยเลย มุมาจอยไลฟ์กันไหม
อ๋อพี่ปิดแสงของพี่นี่หว่ามันก็เลย
มุ ซี เอฟ เลย
สว่างใช่ไหมเออโอเค
มีแม่แม่ถามมุกินข้าวหรือยัง เห็นเม้นหนูไหมพี่ก้าวเห็นครับ มุอย่าแซวลุงใช่เดี๋ยวเสียอาการ สวัสดีนะครับ Miss you too much ลุงไม่เคยขายของอ่ะ พี่ไม่ค่อยขายของเท่าไหร่
ทุกคน ทุกคนอย่าลืมแฮชแท็กนะ Too money
เนี่ยจอยเลยน้องมุรอรอรอ
Too money stay stay at home ก็อย่าลืมบอก Too money stay at home
ใช่ลุงไม่ใช่เสื้อผ้านะมันจะมา ซี เอฟ อะไร
ใช่แล้ว Too money stay at home
ไลฟ์กับลุงหน่อยอะมุ
ถูกต้อง
ลุงไหนครับมีแต่พี่ก้าวนะ
เขาสั่งของให้กันทุกคน วันนี้ ทอผู้เท่าสระอีจ้ะ ขอบคุณมากๆนะแฮชแท็กวันนี้
Do you like Earth <laughs> พี่ก้าวเคยเจอผีไหม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะโหทำไมวันนี้คนเข้าดูเยอะจังเลย
กี่คนละ
สามพันสี่
โอ้ ต้องเรียกมุมา มานะ มาจอยไลฟ์กันเร็วๆ
มุบอกให้รับหน่อยรับตรงไหนอะ ไม่เห็นของพี่ไม่เห็นมีให้รับเลย
กดแล้วตรงไหนเดี๋ยวก่อนนะ
เออกดรับตรงไหนดีกว่ามุ จะได้จอยไหมเนี่ย ลุงกดรับเลย
เห็นน้องไหมเนี่ย
เห็นดิ ทำอะไรอยู่
โอ้ตอนแรกดีใจมากดีใจมากนึกว่าจะกดรับวิดีโอไม่เป็นแล้ว
ไหน
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรอยู่ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรพี่วุฒิพอดีพี่วุฒิมาหาเอากับข้าวมาให้
อืมอยากกินข้าวบ้างหิวข้าวมากมากมากไปกินด้วยคน
มาดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอนี่แป๊บนึงนะ
โอเค
รับแล้วจ้ะ ประเด็นคือตอนแรกอะ
สวัสดีนะครับ
รับไม่เป็น จะทำอะไร
น้องบอกให้รอแป๊บหนึ่ง
มาแล้ว แป๊บนึง
แก้วอะไรมา
ไปเอาโน้ตบุ๊กมาเพราะว่าหน้ามืด
นะ
ต้องเราไม่มีไฟอ่ะคือไฟยังไม่ได้ต่อ
ว่าแล้วเชียว
จะมาเต้นละเล่น เอามาเปิดให้ไฟมันแบบหน้ามันแบบเนี่ย
โอเคโอเค พอเปิดแล้วจะเป็นผีหรือเปล่าอ่ะ
ผีอะไรอ่ะ
จากหน้า
พี่ไม่ได้มาหรอก
จากหน้าพี่
ลุงอยู่บ้านทำอะไรบ้างเหงาปะ
พี่นะครับ
มันโดน
โดนพี่เต็มเลย
นี่ไง มันผีปะ
ดีนะครับ ดูทักทายพี่ๆน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ทำอะไรกันอยู่
นั่นน่ะสิ
ลุงเดี๋ยวต้องแบบเปิดหน้าจอไว้แป๊บนึงร้อนอ่ะตอนเนี้ย
สว่างมาก
แต่คอมเมนต์บังหน้าน้องหมดเลย อะไรอ่ะที่อ่านคอมเมนต์
เนี่ยลุงลุงต้องต้องอย่างนี้ลุงเรางบลุงเรางบเราต่ำเราไม่มีไฟสตูใช่ป่ะเราก็นี้ได้เอานี้ใช้ไปก่อน เนี่ยต้องเปิดหน้าจอคอม
เก้าเน็ตไม่ดีแน่เลยทำไงดี
โอ้ไม่เล่นกับหนูเลย
ไม่ถึงเน็ตใครครับ เสียงลุงเบาอ่ะ น้องเปิดทีวีหรือเปล่า
ให้เลือกเพลงเพลงอะไรเดี๋ยวเปิดเพลงให้
โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่โดนมีทริคในการเปิดพี่เนี่ยไม่เข้าไม่เก่งเลยมาดิมา
นั่นสิ
ก็วันนั้นพี่เปิดไงแล้วก็พี่ๆเขาก็บอกว่าให้เบาเสียงหน่อยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เออใช่ จริงมันจะช่วยได้เฮ้ยลุงเนี่ยกำลังจะกินหมูจุ่มกันมาไหม
โอ้โห
ไม่ดีกว่าหมูจุ่มพี่กินบ่อยละพี่รอพี่นิวสั่งฟูจิมาเซตใหญ่
เอ้า
แล้วค่อยเรียก
ฟูจิเหรอ ได้เดี๋ยวบอกให้
โอเคบอกด้วย
ลุงจะฟังเพลงอะไรเร็วๆให้เลือก
อ่าน้องเปิดเลยแล้วกันเอาที่น้องชอบ
หาแป๊บ เพลงนี้ไม่น่าโดน อยากบอกเธอ ทุกวันว่า พัน เฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้เราเป็นเราเป็นอันนั้นด้วยว่ะลุง เราเป็นนางเอกกับพระเอก เอ็ม วี ว่ะเอาดีๆ มาดูเคยดูยังเนี่ย
ดูแลดูแล
เพลงอะไรก่อนอะ
เพลงแซมมี่ไง
เออ มีหลายซับด้วยว่ะลุงหาก่อน เออคิดถึงน้องอินอ่ะสำหรับไลฟ์ตัดนะถ้าเออถ่ายไปก็คือตามนั้นนะฮะทุกคน
สวัสดีนะครับทุกคน
ซึ่งร้อนมากอ่ะเอาจริงๆนี่คนให้
ที่เซฟไลฟ์โอเคครับผม
ให้ดู ขนมเข้าไปไหนแล้วอ่ะเอ้ยนี่ กินขนมก่อนกินไหม
พี่ต้องกินไอติมไปดิ
อย่าลืม save ไว้ใส่แฮชแท็กนะ
ลุงเมื่อไหร่เราเมื่อไหร่ลุงจะมีคิวว่างมาถ่ายกับน้องอ่ะ
เดี๋ยวพี
อู้ตอนนั้นน้องอ้วนมากเลย่อ่ะ
ไปขายของให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ว่างแล้วพี่จะรีบบอก
โอเครีบว่างนะนะนะอยากถ่ายแล้ว
ทุกคนอย่าลืมแฮชแท็กนะ
อืม
คืออ้วนไม่ไหวแล้วอ่ะ
บูมูฟ
สวัสดี สวัสดีนะครับทุกคน หกพันคนละมุ
ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคน
ใช่ทำอะไรกันอยู่ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ทุ่มปะ
ตอนนี้ ทุ่มห้าสิบ
ทุ่ม
กินไหม
ได้ของหรือยังที่พี่สั่งให้
กินไหม
เดี๋ยวก่อนพี่ถามก่อนว่าได้ของหรือยังที่พี่ส่งให้
ตอนเนี้ยที่กินอยู่นี่ไง
อืม เอาสั่งขนมเออ
อ่ะ
มาดิ
อ่าเอาแบบ อ่า
มากินแกงหน่อ
กินเผื่อ
พี่บุ๊ทเอาแกงหน่อกับ
ไม่อยากกินเลยอ่ะ
กับส้มตำมาให้
หน่อไม้เหรอแกงแกงหน่อไม้เหรอ
ใช่พี่บุ๊ทบอกพี่บุ๊ททำเองตอนแรกพี่ก็ไม่อยากกินหรอก
เดี๋ยว
เสียดายน้ำใจแก
ทุกคนทำอะไรอยู่อยู่อยู่บ้านทำอะไรกันบ้างครับ
พี่ก็รับมางั้นแหละ
เดี๋ยว
หมูอยู่กรุงเทพครับผม
ล้อเล่นล้อเล่นโอ้โห
วันนี้ส้มตำ
เอาจริงพอเราเออไม่เปิดเพลงอ่ะเออก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ย
ใช่
ตามนะ
อุ้ยลุงลุงโป๊อ่ะเห็นนมด้วย
มา หนึ่งแล้วก็
นมใหญ่กว่าหัวอีกอ่ะ
หกพันกว่าคนไม่มีความหมายเขาเห็นแหมแซวเห็นครับเห็น
อ๋อ พอแต่
อืม
ไอจี
อืมแป๊บนึงเดี๋ยวมาน้ำมูกไหลเข้าปากเค็มมาก
What
เดี๋ยวก่อน คนเลยน้ำมูกไหลเข้าปาก
อ่ะ
มีใครดูสองจอบ้างกดกดหัวใจให้พี่หน่อยรัวๆให้พี่หน่อย
งานทำงานยังไม่เสร็จอีกเหรอครับ
ให้ดูจอกดหัวใจหน่อย
ทำไมพี่ก้าวต้องอมยิ้มด้วย อมยิ้ม ที่แหละแซว
สิวขึ้นอ่ะ ลงดูสิวดิ
อืม
ปกติทำไงให้หายครับสิว
สกปรกไม่อาบน้ำหรือเปล่า
ใครจะไม่อาบน้ำก่อน
ก็ชอบบอกพี่ว่ากลับบ้านมาก็
อาบอาบเช็ดหน้าดีด้วย
โอเคโอเค
น้องอ้วนขึ้นบ้าง
นิดนึงอะ
ลุงลองทำอย่างนี้ดิ
บอกอ้วนไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนน้องบีบคอ
ลองทำอย่างนี้ดู
อืม ทำไม่ได้ทำได้มือเดียว
ทำไมอ่ะถือกล้องเหรอ
ถือกล้องอยู่
ลุงนะอย่าลืมนะน้องตองตองมามาทำตรงนี้นะเข้าใจปะ
โอเค
เข้าใจบอ
แล้วสรุปคิวแรกที่พี่ขอไปอ่ะ โอเคไหม
คิวแรกไหนวะพี่
ไม่ที่ว่าเราจะไปทำอันนี้กันอ่ะ
คิดก่อน
คิดดีๆที่พี่ทัก
เออแต่รอพี่ พี่เน็ตพี่ตัดปะวะเน็ตเราตัดปะลงเปล่า
ไม่ได้ตัดครับไม่ได้ตัด
มูแก้มเยอะมากอยากบีบ
ได้ได้
ลุงทำงี้ดิ
สวัสดีทั้ง หกพัน คนด้วยนะทำอะไรกัน
สวัสดีนะครับผมห้าพันเก้าแล้วฮะตอนนี้
กำลังชวนกันกินข้าวครับผม
ก็ใกล้แล้วนะจริง
หิวข้าวอ่ะ คิดถึงทุกคนจังเลยไม่มีใครคิดถึงกันบ้างมีใครคิดถึงเราบ้างไหมครับ
ใช่
มีไผ่กึดเติงมูเฮาพ่องกอ
ไม่ไม่ไม่
ลุงเขาบอกว่าพูดพูดกับพูดกับเมืองกำ
เราออกไปเจอแม่ๆกันไหมแต่ทุกคนต้องห่างกัน
ห่างสามเมตร เกินอะเราอะ แต่ว่าดีแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีนะฮะล้างมือนะครับแล้วก็ใส่แมสด้วย กินอีกอะไรนะหิวอ่ะ
โอเคอย่ากินเยอะล่ะ
แต่ แต่มันจะไม่กินหมูจุ่มมันจะกินหมูจุ่มไม่ลง
ที่ให้ไปกินหลายวันไม่ได้ให้กินวันเดียว
มันจะกินหมูจุ่มไม่ลงอ่ะกินดีไหมอ่ะ
แท็ก
กินก็กินนิดเดียวก็พอดิ จะไปแย่งพี่พิมกินทำไม
Stay at home นะจ๊ะทุกคน
ระวังแซมมี่แย่งกินแล้วกัน
อย่าลืมแชร์รูปจาก ไอ จี ที่ไลฟ์นะครับ
สนามหลวงไม่ได้
ใส่แฮชแท็ก
แซมมี่ไม่แซมแซมช่วงนี้แซมผอมแล้ว
ใช่
พี่ต้องอัปเดตนะตอนนี้สลิมแล้วนะ
ใช่สลิมแล้ว พี่ชวนกินอะไรแม่งไม่ ไม่ค่อยกินกับพี่เลยแซมมี่
ลุงแนะนำหน่อยดิเวลาคนอยู่บ้านเบื่อๆให้ทำอะไร
ถูกต้อง True Money Stay at home
พี่เหรอ
ถูกต้อง
อืมอ่ะของพี่เวพี่ก็ได้อยู่บ้านเบื่อๆทำอะไร
ถ้าพี่นะพี่ก็ ตื่นมาก็ตักมากินก่อน
พี่ก้าวเสียงเบาอ่ะจริง
เออเขาบอกว่าเสียงเบา
ไม่ได้ยินเหรอ
เบาถือว่าเบาพี่ต้องพูดให้มันดังดิ
ดังไม่ได้ดิ สู้
ทำไมพูดดังจังดิลุงเสียงเบาเสียงลุงเบาจังมีแต่คนบอกว่าเสียงลุงเบา
พี่สู้เสียงพี่วุฒิไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่พี่ไม่ได้พูด
อยู่บ้านทำอะไรบ้างครับอยู่บ้านทำอะไร
ก็เล่นเกมช่วงนี้พี่ก็
เบื่อเบื่อ
ขายของออกไปส่งของนิดหน่อย
ขายของนะครับออกไปส่งของนิดหน่อยฮะเอิร์ธพูดให้ครับทุกคนเสียงพี่ก้าวเบาเกิน
เบาขนาดนั้นเลยเหรอ
เบาเบามากเบาอยู่อะ
น่าจะเป็นเพราะโทรศัพท์อะ ใกล้โทรศัพท์มากเลย
พี่เอิร์ธเมื่อไหร่จะลงคลิปใน YouTube คะก็รอคนแถวนี้ว่างอะครับผม ไม่มีคิวว่างให้เอิร์ธสักทีก็ไม่ได้ทำคลิปสักทีนะฮะ
อันนี้พี่คิวแรกเลยปะเนี่ย
คิวแรกเลยจริงๆ คิวเป็น guest คนแรกของรายการเอิร์ธเลยอะเอางี้
โอเค
ต้องดีใจปะ
พี่ว่างพี่จะรีบให้คิวเลยวันนั้นพี่ดาวก็โทรมาถามแล้ว
เออ ละลายไปอะขอร้องตอบบ้างพี่เสียงเบาเกินอะพี่ก้าวเสียงเบามากมีคนบอกว่าเสียงเบามาก
เบาขนาดนั้นเลยเหรอพี่ก็
เฮ้ยตอนนี้ดังแล้วดังขึ้นนิดนึง
โอ้โหนี่พี่ต้อง
ลุงขายแล้วครับมีคนอยากรู้
ใส่ small talk ปะเนี่ย
ลุงขายที่อันนี้ป้าที่วัดไข้อ่ะใช่ไหมบอกเขาดิ
ใช่ รับพี่รับเทอร์โมมิเตอร์ของเพื่อนมาขาย มุคิดถึง มีคนบอกคิดถึงมุด้วย ไม่แล้วแล้วไม่คิดถึงพี่ก้าวเหรอฮะ
คิดถึงเหมือนกันครับ No มีน้อยใจว่ะ มีคนน้อยใจว่ะ
แล้วพี่ๆล่ะทำอะไรกันอยู่พวกพี่นิว
คนอื่นเนาะ
ใช่
ก็ เห็น
รอรอกินข้าวหรือเปล่า
พี่บุญหนักเล่นเกมกับเปรมทุกวันทุกวี่ทุกวันไม่ทำอะไรอยู่ในห้องแล้วก็ไซส์จัดอะแบบเหมือนแค่มันเล่นบอทเล่นเขาเรียกว่าอะไรอะ stream เกมอะ
ออฟฟิศก็เลยปิดใช่ป่ะ
อะไรนะ
ออฟฟิศก็ปิดเลยฮะ
เบอร์นี้เบอร์นี้ เบอร์นี้เบอร์แปด
อะไรปิดนะพี่
หมายถึงออฟฟิศก็ปิดเลย
ปิดครับปิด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  ลงครบรอบที่เราเจอกันหนึ่งปีแล้วรู้สึกไงบ้างไวปะ
ถึงแล้วเหรอ
เบอร์แปด
เออเอาวันนี้เขาเล่นแท็กกันนะแสดงไม่ได้ไปเล่นนะดิ
เบอร์แปด เนาะ
พี่เพิ่งตื่นเอิร์ธ เมื่อคืนกว่าพี่จะกลับบ้าน
เปิดเช็ค
นี่เบอร์แปดเบอร์แปดที่เก้าใช้ สีนี้เลย เก๋มาก ขายของนิดนึงนะ
คิดถึงทั้งคู่อย่าน้อยใจนะลุง
number ศูนย์แปดเนาะทุกคน
เขาบอกว่า save live ให้หน่อยนะคะ
save live ได้ครับเดี๋ยวให้นะฮะ
พี่ก็ทำรายการอะไรเหรอครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคูฮา Channel นะครับผม คิดคอนเทนต์ไปแล้วหลายหลายอันมันก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ makeup นั่นนี่แล้วก็มีเที่ยวด้วยนะฮะแล้วซึ่งเราก็จะได้
ขายของตัวเองเฉยเลย
guest คนนี้ ใช่ค่ะฝากร้านด้วยนะครับ นี่ไงครับ guest guest ของเราฮะรอคิว guest ว่างไม่ว่างสักทีครับผมคิวทองไม่ไหวแล้ว
มีคนถาม มีคนถามบอกหน่อยว่าพี่ก้าวใช้เบอร์อะไร
พี่ใช้เบอร์แปดนะครับ
ศูนย์แปด
สูตรแปด
มีคนถาม
น้องใช้เบอร์หกเดี๋ยวให้ดู
แต่พี่ชอบเบอร์แปดมากเลย
แต่แต่แต่เบอร์แปดอะสวยมากเลยเนาะทุกคน เบอร์แปด อีกสักสิบนาทีเนาะ
เบอร์หกหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ในไลฟ์นี่รู้จักหลายคนเลยนะ ทำไมล่ะครับเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ
สีแน่นมากไม่ไหวแล้ว
ถึงไมฮาร์คิดถึงเหมือนกันครับ เขาให้ทาไม่ได้ให้กิน
ฮะ ไม่ถึงเอิร์ธเหรอ
อืม
ลุง save live ให้ด้วยนะ save live เป็นปะเนี่ย
โอเค save เป็น เนี่ยพี่อยากตัดผมมากเลย
เออก็อยากตัด อยากเล็มแบบตรงหน้าหน้าออกอะ
เราจะต้องกักตัว
แต่ถ้าผมประมาณนี้นะลุงเวลาเอาเซตผมออกงานมันน่าจะกำลังดีอะ get ปะ
อีกสักเดือนหนึ่งเราคงจะต้องแบบ กลั้นไปด้วยกัน ผมยาวเลย
ได้ ใบนัดกันตอนนั้นเรียนจบแล้วเย่
ด้านหลังยาวมาก
ทานข้าวกันยังครับผมลุงเดี๋ยวจะไปรถไฟแล้วนะเอิร์ธหิวข้าวอ่ะ
เออ
อืมโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วมาทักทายแฟนครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับหกพันเลยมาดู นี่ตอนแรก ปกติพี่ไลฟ์มีนิดเดียวน้องมาคนเยอะเลย
นี่ไง ไปด้วยกันไปได้ไกลเย้
ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะไปกินข้าวเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่จะกินข้าวกับพี่วุฒิแล้วพี่วุฒิเอาข้าวมาให้ น่ารักมาก
เดี๋ยววันหลังไลฟ์
เดี๋ยววันหลังไลฟ์ใหม่
ลุงมีคนบอกว่า
อันนี้อันนี้บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนบอกทุกคนไว้ก่อน
ฮะ ไปกินข้าวกินให้เรา กินข้าวเผื่อตัวเองเด้อ
โอเค รักโมกับลุงมากๆนะครับรักเหมือนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ
รักครับ รักมากๆค่ะ
คิดถึงนะครับ
คิดถึงครับ <laughs>
อันนี้บอกพี่หรือบอก
บอกบอกบอกทุกคนด้วยแล้วบอกพี่ด้วยค่ะ
โอเค
อย่าลืม save live นะลุง
วุฒิบ๊ายบายน้องด้วย
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่บูธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายลุงแก้มเอิร์ธแบบ
บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วอะ
ไลฟ์บ่อยๆนะครับโอเค
บ๊ายบายครับ
ไปจริงแล้วนะ
ไปจริงละ
ไปจริงละ
Love you
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน หาคิวให้น้องด้วยนะ
โอเคครับผม
โอเค สัญญา
ของใกล้หมด
สัญญานะว่าเราจะหากันจนเจอ
เดี๋ยวพี่ของให้หมดก่อนเดี๋ยวพี่รีบไปหา
สัญญานะว่าเราจะหากันจนเจอ
บอกพี่นิวด้วยฟูจิ เดี๋ยวพี่ไปหา
โอเค ได้ ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน Love you
สิ้นสุดแล้ว
ออกไงอ่ะ